ค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ซึ่งคำว่าพุทธศาสนสุภาษิตเนี่ยจะแปลว่าถ้อยคำหรือว่าคำพูดที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสไว้นะคะ เพื่อเป็นคติหรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพุทธสาวกนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะครูเลือกมาเพียง4พุทธศาสนสุภาษิตเท่านั้นค่ะ สุภาษิตแรกเลยนะคะ ก็คือกัมมุนาวัตตีโลโกค่ะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ แล้วก็สุภาษิตที่2ค่ะ กัลยาณการี กัลยาณัง ปะปการี ปาปการี จะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ และสุภาษิตที่3นะคะ ก็คือ สุโข ปุญญัสสะอุจจโยนะคะ แปลว่า ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนะคะนำสุขมาให้ค่ะ แล้วก็สุภาษิตสุดท้ายนะคะ ก็คือปูชโกละพเต ปูชัง วันทโกปฏิวันทนังนะคะ แปลว่าผู้บูชาเขาย่อมได้รับการบูชาตอบ ผู้ไหว้เขานะคะ ย่อมได้รับการไหว้ตอบนั่นเองค่ะเรามาเริ่มกันที่สุภาษิตแรกเลยนะคะ ก็คือกัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ ซึ่งคำว่ากรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ หมายถึงการกระทำที่ประกอบไปด้วยความตั้งใจหรือที่เรียกว่าเจตนานั่นเองค่ะ ครูได้ยกตัวอย่างสถานการณ์มา2สถานการณ์นะคะ สถานการณ์แรกก็คือ ขุดหลุมพรางดักสัตว์เพื่อให้สัตว์เนี่ยตายนะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่2นะคะ คือการขุดบ่อน้ำเพื่อไว้ใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ แต่สัตว์เนี่ยบังเอิญตกลงไปตายในบ่อที่เราขุดไว้ ข้อไหนนะคะ สถานการณ์ใดที่หมายถึงกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ สรุปค่ะ ก็คือข้อแรกนะคะ เพราะว่าในข้อแรกนะคะ เป็นการกระทำค่ะ ที่ประกอบไปด้วยเจตนาที่จะฆ่าสัตว์นั่นเองค่ะนักเรียน มาถึงสุภาษิตที่2นะคะ กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกังค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินสุภาษิตบทนี้นะคะ มาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าสุภาษิตบทนี้นะคะ ได้ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายกันเลยค่ะ ซึ่ง สุภาษิตบทนี้นะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ เป็นหลักของกฎแห่งกรรมนะคะ ที่จะส่งผลต่อผลของการกระทำนั้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำในสิ่งที่ดีนะคะ เราก็จะ มีเกิดผลดีกับตัวเราค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำในกรรมชั่วทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ประพฤติในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราก็จะเกิดผลจากการกระทำที่ไม่ดีขึ้นกับตัวเราเองค่ะ ค่ะมาถึงสุภาษิตที่3นะคะสุโข ปุญญัสสะอุจจโยนะคะแปลว่าความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ซึ่งคำว่าบุญค่ะนักเรียนหมายถึงความดีหรือว่าสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขค่ะนักเรียนแต่ว่าบุญเนี่ยสามารถทำได้หลายทางค่ะในที่นี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยการทำบุญโดยการบริจาคทานค่ะบริจาคสิ่งของบริจาคเงินนะคะแล้วก็การทำบุญโดยการรักษาศีลการประพฤติอยู่ในสิ่งที่ดีงามนะคะแล้วก็การทำบุญในประเภทที่3นะคะคือการทำบุญโดยการเจริญภาวนานั่งสมาธิหรือว่าเจริญวิปัสสนานั่นเองค่ะนักเรียน มาถึงสุภาษิตสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือปูชโกละพเตปูชังวันทโกปฏิวันทนังค่ะผู้บูชาเขาย่อมได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้เขาย่อมได้รับการไหว้ตอบนั่นเองค่ะ คำว่าบูชานะคะก็คือการให้ด้วยความนับถือค่ะซึ่งการให้นะคะ จะมี2รูปแบบด้วยกันค่ะรูปแบบแรกนะคะก็คืออามิสบูชาจำง่ายๆเลยนะคะนักเรียนอามิสะสะคือสอเสือสอเสือคือสิ่งของนะคะเพราะฉะนั้นอามิสบูชานะคะก็คือการให้โดยให้สิ่งของนั่นเองค่ะแต่รูปแบบที่2นะคะก็คือการปฏิบัติบูชาค่ะการปฏิบัติบูชาเนี่ยคือการให้ด้วยความประพฤติการให้ด้วยคำสอนนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นครูเนี่ย ให้คำสอนแก่นักเรียนใช่ไหมคะให้ความรู้กับนักเรียนเนี่ยก็ถือว่าครูเนี่ยปฏิบัติบูชาแก่นักเรียนนั่นเองค่ะ ส่วนการไหว้นะคะนั่นก็คือการทำความเคารพโดยการยกมือประนมนะคะดังนั้นเนี่ยการบูชาและการไหว้เนี่ยจะเป็นการแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะการให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกันและแสดงถึงการมีสัมมาคารวะค่ะโดยสุภาษิตบทนี้นะคะจะเป็นสุภาษิตที่เป็นหลักเหตุและผลค่ะเนื่องจากว่าเมื่อเราเนี่ย ไหว้หรือบูชาผู้อื่นนะคะก็จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยไหว้แล้วก็เคารพบูชาเราเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะนักเรียนซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะสามารถที่จะปฏิบัติตามพุทธศาสนสุภาษิตทั้ง4บทนี้ได้นะคะก็จะสามารถทำให้นักเรียนนะคะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างสงบสุขเช่นเดียวกันค่ะ